สามพศสามราคาด้านหน้าสยามินทร์ ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ หลายคนยังคง ส่งรูปเหรียญด้านหน้าสยามินทร์ มาให้ปอปาดูแล้วก็ถามว่าเหรียญนี้ เหรียญเนี้ยสยามินทร์สยามินทร์สยามินทร์ของอานักสะสมที่ส่งมานั้น ถามปอปาว่า เหรียญนี้ได้ถึงเหรียญละห้าร้อยได้ถึงเหรียญละพันได้ถึงเหรียญละพันห้าหรือเปล่า ท่านผู้ชมฮะก็ยังคง หลายคนก็ยังคงงงไงท่านผู้ชมฮะว่าเหรียญสยามินทร์ด้านหน้านั้นก็คือเอาง่ายๆเลยว่านักสะสมที่ดูคลิปวิดีโอที่ปอปาประกาศรับซื้อเหรียญสยามินทร์เอาง่ายๆวันนี้มาไขข้อข้องใจให้ดูรายละเอียดท่านผู้ชมฮะหลายคนยังคงดูด้านหน้าของคำว่าสยามินทร์ท่านผู้ชมฮะนะซึ่งที่ปอปาประกาศรับซื้อไปตั้งแต่เหรียญละห้าร้อยเหรียญละพันจนถึงเหรียญละพันห้าเนี่ยด้านหลังต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะดูนะฮะด้านหลังต้องเป็นแบบนี้ ดูก็คงเข้าใจเนาะอ่ะใครใครที่ยังไม่เข้าใจให้ดูนะฮะเพราะว่ามีนักสะสมส่งส่งเหรียญสยามินทร์เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะแบบเนี้ยนะด้านหน้าสยามินทร์เหมือนกันเนี่ยแต่ด้านหลังท่านผู้ชมฮะที่ส่งมานั้นไม่ใช่เป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาด บล็อกพิเศษ เหรียญนอกระบบเหรียญตลกนั่นเองท่านผู้ชมฮะนะเขาเป็นเหรียญตลกฮะเหรียญนี้ด้านหน้าสยามินทร์ แต่ด้านหลังนั้นเป็นรูปแบบนี้ถ้าแบบนี้ท่านผู้ชมฮะหน้าปอปารับซื้อไว้สามสภาพใช่ไหมปอปาคงไม่ต้องขึ้นภาพสภาพสูงสุดแล้วเนาะก็เอาอย่างนี้ใครมีสยามินฮะก็เริ่มต้นสยามินทร์ด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังท่านผู้ชมฮะ เป็น เหรียญห้าบาทที่ระลึก พระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาท่านผู้ชมฮะนะพระชนมายุครบห้าสิบพรรษานั่นแหละท่านผู้ชมเนี่ยนะด้านหลังแบบนี้ด้านหน้าแบบนี้แบบนี้ได้แน่นอนท่านผู้ชมฮะหากเป็นสยามินทร์แบบนี้เหรียญละห้าร้อย หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ที่นักสะสมหลายคนหลายท่านส่งมาท่านผู้ชมฮะ ก็ไม่ผิดนะฮะด้านหน้าสยามินทร์แต่ว่าเพียงแต่ว่าศึกษาไม่จบเท่านั้นเองเหรียญนี้ก็ด้านหน้าสยามินทร์ท่านผู้ชมฮะนะแต่เป็นสยามินทร์ ด้านหลังเนี่ยเป็นครุฑเฉียงท่านผู้ชมฮะเป็นครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ก็คือเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะราคาเนี่ยไม่ได้ถึงหลัก ห้าร้อยไม่ได้ถึงหลักพันห้านะท่านผู้ชมนะราคาเขาเนี่ยถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะผ่านการใช้งานส่งต่อได้เนี่ยเหรียญนึงก็ไม่น่าจะเกินสิบบาทสิบสองบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็จะอยู่ราวๆเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะอ่ะนี่ก็สยามินฮะ คือหลายคนยังไม่เข้าใจเนาะสยามินเหมือนกันไงท่านผู้ชมนะปะปาปะปาก็เลยมาทำรายละเอียดให้ดูวันนี้นี่ก็ด้านหน้าสยามินท่านผู้ชมฮะนะสยามินเหมือนกันนะเขาคล้ายกันหมดเลยอ่าด้านหน้าสยามินแต่พลิกด้านหลังนะท่านผู้ชมฮะ เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองก็เป็นครุฑเฉียงเอาง่ายๆเลยครุฑเฉียงทั้งสองปีพศเนี่ยเขาเป็นด้านหน้าสยามินเหมือนกันท่านผู้ชมนะด้านหน้าสยามินเหมือนกัน แต่เขาเป็นด้านหลังเนี่ยเขาเป็นครุฑเฉียงอ่ะเนาะรายละเอียดเดี๋ยวป้าปาให้ดูด้านหลังทั้งหมดเลยอ่ะเนาะเข้าใจไหมฮะอ่ะอันนี้ด้านหน้าสยามินปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบผลิตออกมาเจ็ดสิบสองล้านอ่ะยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ อันนี้เป็นด้านหน้าสยามินปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองท่านผู้ชมฮะอันนี้เจ็ดสิบสองล้านเหรียญเหรียญเนี้ยตั้งแต่สิบบาทสิบสองบาทถึงห้าสิบบาท เหรียญเนี้ยท่านผู้ชมฮะ สิบบาทถึงสี่สิบบาทโอเคเนาะ ด้านหน้าสยามินแต่ว่าด้านหลังเป็นครุฑเฉียงคราวนี้เรามาดูด้านหน้าสยามินเหรียญนี้เดี๋ยวป้าปาให้ดูจะได้ละเอียดขึ้นเนาะจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดอ่าด้านหน้าสยามินเหมือนกันแต่พลิกมาแล้วเขาเป็นรูปแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปกติธรรมดาครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ปกติธรรมดาฮะเหรียญปั๊มผิดพลาดเหรียญปั๊มผิดแบบเหรียญนอกระบบ หรือเหรียญ เอ็ม ที โอ นั่นเองท่านผู้ชมฮะฉะนั้นอ่ะเข้าใจเนาะ พลิกฮะครุฑเฉียงพลิกมาด้านหน้าสยามิน อ่ะปึ๊บ พลิกมาด้านหน้าสยามินปื๊ดอ่ะถ้าเป็นครุฑเฉียงด้านหน้าสยามินราคาหลักสิบนะท่านผู้ชมฮะนะราคาหลักสิบทั้งสองปีพศเลยอ่ะแต่ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ อ่ะดูรูปแบบนะฮะรูปแบบนี้นะพลิกมาปึ๊บ <laughs> พลิกมาปึ๊บก็เป็นด้านหน้าสยามินอ่ะแต่เหรียญที่มีราคาที่สุดก็คือเหรียญปั๊มผิดพลาดท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะ ปกติธรรมดา ราคาหลักสิบพลิกมาฮะเป็นครุฑเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบ อ่ะพลิกมาฮะปึ๊บเป็นครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะท่านผู้ชม หลักสิบ สยามินทร์พลิกมาฮะ ปื๊ด ด้านหลังเป็นเหรียญที่ระลึกชิ้นราคาห้าบาท อ่ะโอเคฮะเหรียญนี้ปั๊มผิดพลาดนี่แหละท่านผู้ชมเหรียญนี้ราคาตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งสองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เราซื้อขายกันปกติธรรมดาฉะนั้นอ่ะให้นักสะสมจำไว้นะฮะนะก็คือ มาบอก มาบอกให้รายละเอียดกับนักสะสมที่บางคนยังไม่เข้าใจฮะพอเห็นปาปารับซื้อเหรียญสยามินทร์ที่ทำคลิปวิดีโอออกไปท่านผู้ชมฮะด้านหน้าสยามินทร์ <laughs> แต่ไม่ได้สังเกตดูด้านหลังนะสังเกตไม่ได้สังเกตดูด้านหลังก็ดูแต่ด้านหน้าสยามินทร์นะคิดว่าปาปาคงจะซื้อผ่านใช้เหรียญละพันห้าพันห้าเอ้ยเอ้ยเหรียญละห้าร้อยใช่ไหมก็เลยมาดูเหรียญสยามินทร์เห็นสยามินทร์ด้านหน้าท่านผู้ชมฮะก็คิดว่าราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไงก็ส่งรูปอ่ามากันค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเนาะ ก็ดูเข้าใจแต่คลิปนี้เราก็ค่อยค่อยๆทยอยทำความเข้าใจต่อกันท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะบางคนก็ส่งด้านหน้าสยามินทร์ฮะด้านหลังเป็นคุดเฉียงด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังเป็นคุดเฉียงมาให้ปะปาอ่ะถามว่าราคาเท่าไหร่ก็อาจจะเข้าใจกันผิดก็จะอ่า ก็ไม่งงเลยใช่ไหมฮะคลิปนี้ไม่งงเนาะปะปามาทำให้ดูแล้วนะปะปาก็เลยรีบเอามาทำคลิปวิดีโอว่าถ้าหากด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังเป็นคุดเฉียงเนี่ย ราคาไม่ถึงห้าร้อยไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะราคาจะอยู่ที่หลักสิบนะหลักสิบกันเท่านั้นเองเนาะสวยสุดก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าสิบ เท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังเป็นคุดเฉียงราคาจะอยู่ที่หลักสิบถึงสี่สิบห้าสิบ บาทเท่านั้นเองอ่ะด้านหลังคุดเฉียงนะฮะเนาะเข้าใจเนาะอ่ะด้านหน้าสยามินทร์แต่เป็นคุดเฉียงเนี่ยราคาไม่แพงเนาะอ่ะแต่ถ้าเป็นอ่าด้านหน้าสยามินทร์พลิกมาฮะด้านหลังเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกแบบนี้ ราคาก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ห้าร้อยไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้ามีเหรียญเข้ามาเยอะๆได้ตามที่จำนวนประปาต้องการไม่เยอะท่านผู้ชมก็ประมาณก็ดูไปก่อนเอาแค่ สามถึงห้า เหรียญก่อนนะหลังจากนั้นประปาจะกลับไปซื้อราคามาตรฐานไม่ว่า จะเป็นเหรียญน้ำลุงน้ำทองจับก็จะอยู่ที่กันที่ หนึ่งพัน บาทฉะนั้น <coughs> ใครมีรีบส่งนะฮะนะใครมีรีบส่ง โอเคเนาะอ่ะเข้าใจแล้วเนาะ ด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังห้าบาทที่ระลึก พระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบเนี้ย ใครมีฮะผ่านใช้ก็เหรียญละห้าร้อยแล้วน้ำลุงจับก็ หนึ่งพัน บาท น้ำทองจับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะโอเคเนาะเข้าใจนะคลิปนี้เนาะทำคลิปสั้นๆกันแค่นี้ก่อนอ่ะฉะนั้นใครที่มีแต่ก็รับซื้อทั้งหมดนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นสยามินทร์คุดเฉียงปียี่สิบสยามินทร์คุดเฉียงปียี่สิบสองเนี่ยปะป๋ารับซื้อแล้วก็ สยามินทร์ด้านหลัง <coughs> เป็นรูปแบบนี้อ่ะปะป๋ารับซื้อทั้งหมดเพียงแต่ราคาแตกต่างกันเท่านั้นเอง ก็รับซื้อกันทั้งหมดเลยด้านหน้าสยามินทร์ด้านหลังรูปแบบนี้เรารับซื้อกันทั้งหมดอ่ะท่านผู้ชมฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดติดตามช่องของปะปาไว้นะกดติดตามมากไปกว่านั้นปะปาฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของปะปา อ่าให้อ่าญาติพี่น้องนะญาติญาติพี่พี่น้องของของของ เอฟ ซี เนี่ยของท่านเนี่ยนะได้ได้เข้ามามีส่วนร่วมดูอ่าติดตามช่องของปะปาด้วยเนาะโอเคนะฮะคลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็คงจะลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ก็คอยติดตามช่องของปะปานะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าช่องของปะปานั้นรับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างก็ฝากถามกันมาค่อนข้างมากนะส่วนใหญ่เข้ามาในไลน์ก็มีท่านท่านผู้ชมฮะบางคนบางท่านเนี่ยถามก็พยายามบอกให้ปะปานั้น รับซื้อ เหรียญอะไรบ้างถามนะฮะแล้วก็ อยากรู้รายการเหรียญ ท่านผู้ชมฮะ <coughs> ปะปาอาจจะไม่มีเวลาส่งรายการเหรียญให้ท่านแอดมินไม่มีเวลาส่งรายการเหรียญให้ท่านนะเพราะว่ารายการเหรียญค่อนข้างจะเยอะนับวันก็ยิ่งเยอะหลายชนิดราคาฉะนั้นก็ ดีที่สุดให้กดติดตามช่องของปะปา กดติดตามช่องของปะปาไว้แล้วคลิปวิดีโอทุกคลิปเนี่ย ก็จะเด้งไปหาท่าน มากไปกว่านั้นเนี่ย สำคัญคือคลิปเวลาปอปาเปิดกล่องเนี่ยปอปาสังเกตดูว่าไม่ค่อยมีจะไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีนักสะสมเนี่ยขยันดูท่านผู้ชมฮะ รายละเอียดข้อมูลการเปิดกล่องเนี่ยจะได้ได้หลายชนิดราคา ได้หลายชนิดราคาที่ปอปาประกาศรับซื้อไปนะดูปอปาว่าให้หมั่นดูคลิปเปิดกล่องนะท่านผู้ชมฮะไม่ว่าช่องไหนเขาทำนะให้หมั่นดูคลิปเขาเปิดกล่องแล้วจะรู้ฮะท่านผู้ชมรู้ว่าเขารับซื้อเหรียญอะไร นะจะไม่เสียเวลาเหมือนรอปอปานั้นส่งรูปภาพส่งรูปเหรียญส่งรายการเหรียญไปท่านดูนะบางคนเข้ามาดูคลิปเปิดกล่องของแต่ละช่องรวมถึงช่องปอปาเนี่ย มียอดวิวดูน้อยมาก มี เอฟ ซี ดูน้อยมากปอปาว่าเสียผลประโยชน์เลยนะฮะนะเสียเวลาสักนิด สละเวลาสักนิดดูช่องปอปาเปิดกล่องแล้วจะรู้ท่านผู้ชมว่าบางทีกล่องหนึ่งเหรียญที่เข้ามาเนี่ยนะก็จะมีอย่างน้อยๆก็ต้องมีและขนาดสองถึง ดีไม่ดีถึงห้าชนิดราคาเลยท่านจะได้รู้เร็วนะจะได้รู้เร็วหรือไม่ก็เข้าไปดูในช่องของปอปาแล้วก็ค้นหาดูท่านผู้ชมนะพิมพ์ช่องของปอปาเข้าไปก็ค้นหาท่านผู้ชมจะเจอเลยเนาะโอเคนะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ